โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับสำหรับเกม AFK Journey นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาก็ได้มีเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวเกมคาดว่าจะเปิดในช่วงต้นเดือน 8 นะเพราะฉะนั้นใครที่รอเล่นภาษาไทยนะครับก็อดใจรอกันอีกนิดนึงอีกประมาณ 2 เดือนเท่านั้นเพื่อนๆก็จะได้เล่นกันแล้วนะแต่ถ้าใครที่รอไม่ไหวเนี่ยเอาจริงๆเพื่อนๆสามารถเล่นก่อนแบบผมได้นะครับเพราะเซิร์ฟที่ผมเล่นตอนนี้มันก็เป็นเซิร์ฟโซนเอเชียนะครับดังนั้นผมคิดว่าต่อให้เซิร์ฟไทยมาเนี่ยมันก็คงเป็นอยู่ในโซนเดียวกับที่ผมเล่นเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าคนละเซิร์ฟเท่านั้นเองนะก็สำหรับอัปเดตข่าวสารนิดหน่อยนะครับจบไปเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้กันดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอก progress ID ผมรวมไปถึงการสุ่มกาชาเพิ่มเติมกันด้วยครับซึ่ง ใครที่เป็นสายดองแบบผมนะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆไม่มีความจำเป็นต้องดองเลย <laughs> แต่ตัวผมเองเนี่ยคือต้องบอกว่าติดนิสัยดองทุกเกมมาตลอดอยู่แล้วนะครับและผมก็คิดว่าวันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องมาเคลียร์ของหลายๆอย่างที่ผมดองไว้นะโดยในคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่ม Soul Stone ระดับ S ทั้งหมด300 ชิ้น 300 ชิ้นนี้ก็จะเทียบเท่ากับตัวละครเกรด S ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับกับ Soul Stone ระดับ A อีก 1,200 ชิ้นหรือเทียบเท่ากับตัวละครเกรด A ทั้งหมด 20 ตัวนะโดยตัวละครใน ID ผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นตามนี้เลยโดยเป้าหมายของผมตอนนี้ก็คือต้องการปลดล็อกตัวละครระดับ Supreme Plus นะครับให้ครบ 25 ตัวเพื่อที่จะ unlock ฟังก์ชันปลดตัวละครไปยังระดับพารากอนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าตัวละครเกรด S ที่ผมจะสุ่มวันนี้เนี่ยหลักๆเลยคือเกรด S นะไอ้ลูกกลมๆสีทองมันจะไม่ออกตัวซ้ำที่ผมเป็น Supreme Plus ไปแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ขอเป็นตัวที่ยังไม่เป็น Supreme Plus ละกัน ก็ตรงนี้มันไม่มีแยก tier นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาสุ่มเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดสุ่มแล้วมันดวงดีเนี่ยผมอาจจะไปสุ่มตั๋วดำนะครับอีกนิดหน่อยด้วยนะมาก็เดี๋ยวเราเริ่มจาก Soul Stone Grade A Level ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมสุ่มทีละ600เลยครับไป โอ้โหเดี๋ยวนะ ตัวละครที่ผมตันเนี่ยเพียบเลยเพื่อนๆน้องผมว่าผมตันไปแล้วนะโคโค่ก็เหมือนตันแล้วมั้งโอเคไม่เป็นไร ไปครับ เหลืออีก10 ครั้งนะครับฮึบ เดี๋ยว ตัวซ้ำเพียบเลยโอดี้ก็ตันแล้วครับโอ้ my god ไหนดูซิ นี่ครับที่ปลดเพิ่มได้นะก็จะ มีเป็น
Here stands the forest guard. The forest bears witness to growth.
ตัวนกฮูกเซนทอร์นะครับ Epic Plus นะครับสำหรับเกรด A ที่ตันนะครับก็จะมีโอดี้นะที่เมื่อกี้ผมได้เพิ่มนะครับโคโค่นี่ก็ได้เพิ่มโอ้โหเศร้าเลยแล้วก็มีใครอีกมีนี่เอ้ยคอลินยังไม่ตันนะได้อยู่ แล้วก็มีน้องผมบ๊อบนะครับ <laughs> น้องผมบ๊อบนี่คือมา ID ผมล้นโคตรๆอ่ะ ก็ส่วนตัวอื่นเนี่ยยังไม่ตันนะถือว่าโอเคนะมา แต่ว่าเกรด A เนี่ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่ซีเรียสของซีเรียสจริงๆเนี่ยคือสีทองอันนี้ครับเดี๋ยวเราสุ่มทีละอันแล้วกัน ไปครับ โอเค ตัวนี้ได้อยู่ครับน้องใบบัว ชื่ออะไร
Huh? Oops.
ฮวา
It
ฮ
was an accident.
ี โอ้โหไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษอ่านยากมากเลยอะ
Rains touch
<laughs> โอเคครับอันนี้ถือว่า
new shoots grow faster.
โอเคมาก ผมยังไม่ตันนะ ไปเดี๋ยวเราสุ่มต่อครับ ขอให้ไม่ตัน5ตัวมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากเพื่อนๆตัวที่2ครับฮึบ โอเคแรดครับได้อยู่ได้อยู่ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ซ้ำสักตัวเลยเนี่ยพวกนี้ผมไม่มีเลยเพื่อนๆเดี๋ยวนะจะว่าดีก็ดีครับ <laughs> โอเคทั้ง5ตัวนี่คือไม่ซ้ำเลยนะ ดูปลดได้หมดเลยครับตัวละทีนะตัวนี้ผมยังไม่มีด้วยถือว่าเป็นตัวแรกใน ID นะครับก็ปลดไป Epic Plus ทุกตัวนะครับ แบบนี้ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ผมโอเคนะ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวตัวพวกนี้เนี่ยสุดท้ายยังไงเรา
For the divine light!
ต้องปลดทุกตัวอยู่แล้วนะครับเพราะเกมนี้บอกเลยว่าตัวละครเนี่ยมัน
Each bit of growth is precious.
ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเก่งเกือบทุกตัวนะ
Lamont
แล้วก็แต่ละซีซั่นเนี่ยแต่ละตัวมันจะได้
will paint a picture for this moment.
buff ที่แตกต่างกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ปัจจุบันมันอยู่ tier ต่ำไม่มีโอกาสได้ใช้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับสุ่มกาชา Soul Stone ถือว่าไม่เกลือนะได้ตามที่ผมต้องการค่อนข้างเยอะนะครับก็มาเดี๋ยวเราทิ้งท้ายการสุ่มด้วยตั๋วดำสักหน่อยแล้วกัน ไปสักหนึ่งการันตีครับ ไปแป๊บนึงอันไหนอันนี้ โอเค soren ไม่ใช่นะครับ soren เราเกลือกันไปแล้วเดี๋ยวเราเก็บไว้ตู้หน้าเหลืออีกกี่วันนี่ครับอีก17วันนะก็2อาทิตย์กว่าๆนะครับมา อันนี้ผมอีก25ครั้งการันตีนะซึ่งผมว่าน่าจะได้ก่อนเพื่อนๆน่าจะได้ก่อนนะคิดว่า น้องใบบัวเอาไงดีต้องแบบนี้แหละ3 2 1ไปครับ ทองไหม ทองเหอะ เฮ้ย โอเค ทองมาเลย ตัวไหน อันนี้ถือว่าออกก่อนการันตีนะเพื่อนๆคือสุดยอดนะครับอันนี้คือสุดยอดว่า เข้าฉาก ขอเข้าฉากขอเข้าฉาก ใครก็ได้เข้าฉากที
I strike to defend.
โอเคโอ้โหตกใจตัวนี้ผมเพิ่งเลือกมาใหม่นะ แอนทันดรานะครับตัวนี้เก่งมากเก่งมาก ฮึบ มายังมายังเข้าฉาก
I'm listening to the rain. Would you like to join me?
โอเค น้องใบบัวครับเดี๋ยว น้องจะมารัวๆเลยไม่ได้ อ่ะเรียบร้อยไม่แย่ครับไม่แย่ ก็โอ้โหแพ็คเด้งเลยเด้งกันอย่างนี้เลย อ่ะไว้ก่อนแล้วกันน้องใบบัวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมกดต่ออีกสัก ทีหนึ่งแล้วกันถ้ามันออกทองอีกเนี่ยผมจะลุยต่อเพื่อนๆแต่ถ้าไม่ออกผมก็จะหยุดนะครับมา3 2 1ไปครับ มาหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ หรือกดแถมอีกทีดีเพราะตอนแรกผมบอกว่าจะมาเปิด1การันตีใช่ป่ะ1การันตีเนี่ยมันคือ30ครั้งนะครับเดี๋ยวผมกดแถมเลยแล้วกันเอาหน่อยเอาหน่อยถือว่า ให้ ID มี
I just had a great idea for a new contraption.
progress นะครับ เดเมียนเฮ้ยเดเมียนเก่งมาก บอกเลยเดเมียนเนี่ยเป็นตัวที่ควรเลือกมากนะครับเผาเอล โอเคตัวสุดท้ายตัวอะไรเกรด A ฮึบ
May flowers blossom across this land.
โอ เคพาริซานะครับพาริสะพาริสะ มาสุดท้ายครับโอ้โหเดี๋ยวเอลมาเพียบเลย อีก13ทีการันตีนะฮึบ มาไหม สีทอง ทองไหมทองทองทอง โอ้โหไม่ได้ ครั้งสุดท้ายไม่มีจริงเพื่อนๆเดี๋ยวผมกดอีกทีเลยแล้วกัน <laughs> ขออีกทีครับขออีกที
Those who know
โอ้โหไวเปอร์เรียน
will have.
จริงๆผมเป็นคนที่เกลียด
I just had a great idea for a new contraption.
undead นะ โอเคดาเมียนนะครับมา เพื่อนผมเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมใช้สูตรเพื่อนดีไหมแต่แบบนี้ก็ได้แหละเพื่อนผมอ่ะเขาใช้สูตรที่แบบจะกดให้เหลือเลขหนึ่งนะครับตรงเนี้ยให้เหลือเลขหนึ่งแล้วกดสุ่มแบบ10ทีมันบอกว่าเวลาที่มันกดแบบนั้นชอบออกสีทอง2ตัวนะแต่ผมว่าไม่เป็นไรผมเอาแบบนี้แหละ3 2 1ไปครับ ฮึบ2ตัวมา โชว์หน่อยโชว์ให้เพื่อนๆเห็นทอง2โอ้โหการันตีเดียวอีกแล้ว ไม่เป็นไรตัวอะไรครับลุ้น ขอชาเคอร์ได้ไหมอยากได้ชาเคอร์ มาไหม ฮึบ ฮึบ เข้าฉากเข้าฉากพอเข้าฉาก
Can a new soul be obtained?
โหลางไม่ดีเลย undead และ ฮึบ
I'm listening to the rain.
เดี
Would you like to join me?
๋ยว โอ้โหน้องใบบัว หนูจะมาจนตันเลยไหมเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยนะครับ น้องใบบัวมาเพียบเลย ผมต้องจัดแพ็คน้องไหมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนแล้วกันนะ โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้อ่ะเดี๋ยวผมอัพน้องใบบัวก่อนเลยแล้วกัน
Oops. It rains touch, help new shoots grow faster.
ได้ถึงขั้นไหน นะครับ Legendary นี่ Legendary Plus นะครับ
Rains touch, help new shoots grow faster.
แล้วก็ถึง Mystic เลยมั้ง อุ้ยผมคาดอีกตัวหนึ่งเป็น Mystic Plus เลยนะ ก็ถ้าเราสามารถปลด ถึง Mystic Plus ได้เนี่
Rains touch, help new shoots grow faster.
ย เท่ากับว่าเราจะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะได้อาวุธตัวละครมานะครับมันจะช่วยให้เราปลดล็อก skill เพิ่มอีกหนึ่ง skill นะซึ่ง skill ของอาวุธเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยคือมีกับไม่มีเนี่ยมันแตกต่างกันแบบโคตรๆนะอ่ะโอเคก็สำหรับน้องใบบัวนะครับเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับถือว่ามาสุ่มกาชาหอมปากหอมคอเพียงเท่านี้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามเกมนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยเพราะเกมนี้น่าจะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็ตอนที่ช่วงเซิร์ฟไทยเข้าผมจะรีบพยายามมาทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังรอเล่นอยู่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารรวมไปถึงเทคนิคดีๆจากช่องของผมนะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいい。